ศิริอารยาอนุตตรธรรมแสงสว่างส่องนำทางสู่ยุคทองไม่อาญาโลกใหม่ไร้ซึ่งความทุกข์ศิริอารยาสัจธรรมแท้ปลดปล่อยจากพันธนาการสู่เสรีภาพที่แท้จริงในโลกแห่งความรัก Oneness ความเป็นหนึ่งเดียวเชื่อมโยงทุกชีวิตไว้ด้วยรักและเมตตา นำพาโลกไปสู่สันติสุข
ชนกัลยายุคยุคใหม่หรือยุคทองเนี่ย การที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกแล้วก็เรียกว่ายุคทองจริงๆก็คือมีแต่ความผาสุกใช่ไหมคะ ขับเคลื่อนกันด้วยความรักความเมตตาต่อกัน เอ่อ ก็จะมีคุณธรรม ของท่านแปดเซียนเนาะ ซาเซียนแปดเซียนนะคะโอยเซียนทั้งแปด ของท่านหลันชัยเหอ เวลาพระองค์ประทับทิพยานเนี้ยก็จะมา เอ่อมาสอน พิจารณาเก้าพิจารณาเก้าอย่างในความเป็นตัวเป็นตนของเราที่จะเอาความเป็นกัลยาณชนเนี่ยเข้าสู่ยุคทองเนี่ยมีอะไรบ้างเขาเขาเรียกว่าหลักพิจารณาตนเก้าอย่างนะคะ ท่านเซียนหลันชัยเหอหนึ่งในแปดเซียนโป๊ยเซียน ท่านก็ลงมาเมตตาเนาะเราก็เลยโอ้อันเนี้ยน่าจะนำมาผูกบุญสัมพันธ์กับเพื่อนๆของเราเนาะก็ฟังฟังไปนะคะไหนตรงกับจริตของเราก็อย่างว่าเราทุกคนมีความเป็นปัจเจกเอกองค์ใช่ไหมคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเมตตาลงมาด้วยความรักความเมตตาเราก็น้อมนำมาผูกบุญสัมพันธ์กันแล้วก็เลือกเอาที่ตรงจริตเรานะคะไปปรับใช้ในตัวเราเนาะหากเราสมบูรณ์อยู่แล้วเราเป็นชนกัลยาเราก็รับฟังด้วยความแช่มชื่นนะค่ะก็ขออนุญาตเลยนะคะบทที่จะนำมาพิจารณาก็คือพิจารณ์เก้านะคะ พิจารณ์เก้ามีอะไรบ้างเนาะ ก็บอกว่าข้อหนึ่งนะคะ ก็คือการดู ดูอะไรก็ให้พิจารณาดูให้รู้แน่เออ ให้มีความแน่แท้ในการดู เราดูอะไรแล้วเราพิจารณาอะไรเราเห็นอะไรในในสิ่งที่เรามอง เหมือนเดี๋ยวนี้ก็จะ มีข้อบทกฎธรรมหลายหลากออกมาเนาะ บางอย่างก็ตรงจริตเราบางอย่างก็ไม่ตรงจริตเราแม้กระทั่งผู้คน บางผู้คนก็พลังงานเดียวกันกับเราบางผู้คนก็พลังงานคนละคลื่นความถี่กับเรา เราก็อยู่กับมุมมองของเราแล้วแหละว่าอ๋อเรามองเนาะแล้วตรงเนี้ย เรามองลงไปข้างในในความไม่งามที่เรารู้สึกว่าไม่งามนะไม่ตรงจริตเรามองให้มันงามได้ไหม แล้วเรื่องการมองเนี่ยมันใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกับผู้คน ต่อเรื่องราวใช่ไหมจ๊ะต่อเรื่องราวที่เราเข้าไปปฏิสัมพันธ์น่ะเรามองด้วยจิตที่มันไม่ถือสาหาความต่อในสิ่งที่ไม่ถูกจริตไม่ถูกต้องเออแต่เรามองด้วยความที่แบบอภัยเมตตามองด้วยความที่ใจของเราจะได้จะไม่ต้องตกต่ำไปเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า มองหรือดูให้แน่ดูให้แน่ก็คือมันไม่เกิดผลกระทบทางจิตวิญญาณของเราทางใจของเราหรือว่าทำให้คลื่นของเราสั่นสะเทือนต่ำมองในสิ่งที่ไม่ดีให้เป็นสิ่งที่ดีเอ่อเพราะว่าใจเราดีเรามองอะไรก็ดีหมดชื่นชมหมด ต่อรูปธรรมทั้งหลายที่ลงมาเล่นบทบาทในโลก สาม ดี เนาะในโลกมายาบางทีเขาก็เล่นบทที่ ไม่ได้ยังไม่น่าดูยังไม่น่าชมในมุมมองของชนกัลยาอยู่อย่างเงี้ยแต่เราก็จะชื่นชมในสิ่งที่เขาเสียสละตนเองใช่ไหมคะไปเล่นบทบทดำอยู่อย่างเงี้ยไปเล่นบทที่ยังไม่น่ารักอยู่อย่างเงี้ยเราต้องชื่นชมแล้วก็ขอบคุณที่เขาเล่นบทนั้นแทนเราใช่ไหมนี่คือเราดูอย่างรู้แน่รู้แน่ว่า เออมันเป็นเส้นไทม์ไลน์ของและการวาระของดวงจิตแต่ละดวงจิตที่ยังต้องไป จัดการกับเรื่องราววาระของตนเองอยู่อย่างเงี้ยเรามองเราก็จะไม่เกิดการตัดสินใช่ไหมคะเพราะเราเคารพ เราเคารพในการมองการกระทำของของทุกคนเราเคารพดวงจิตตัวเองด้วยการมองอย่างให้รู้รู้ซึ้งถึงความเป็นไปของแต่ละเรื่องราวของแต่ละดวงจิตดวงญาณอย่างเงี้ยก็จะไม่เกิดการตัดสิน ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้เกิดความ ความที่ไม่เสถียรในดวงจิตของเราอย่างเงี้ยก็เรียกว่ามองอย่างไม่ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตนเองมองอย่างไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อรูปอื่นนามอื่นอย่างเงี้ยก็แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะเอาหัวเอาตัวรอด <laughs> เอาจิตวิญญาณรอดอย่างเงี้ยเรียกว่าดูอะไรพิจารณาดูให้รู้แน่นะคะ ต่อไปเป็นการฟังนะคะ ฟังอะไรต้องพิจารณาให้ แจ่มแจ้งอย่างแท้จริงเนาะ มันก็ปฏิเสธไม่ได้เมื่อเมื่อเราอยู่ ท่ามกลาง ความเป็นมนุษย์ใช่ไหมจ๊ะ ก็จะมีการปฏิสัมพันธ์ต่อผู้คนต่อเรื่องราวที่ทำงานต่อครอบครัวบางทีสิ่งที่เราฟังได้ฟัง มันก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าฟังก็มีใช่ไหมจ๊ะพวกเราเจอกันมาหมดแล้วแหละมันเป็นเรื่องของการอยู่ท่ามกลางสังคมอินหยางเนาะเออ แต่ในเมื่อเราเป็นชนกัลยาแล้วอ่ะเราฟังใช่ไหมคะเราก็จะไม่ฟังความข้างเดียว หรือแม้ว่าฟังความข้างเดียวเราก็จะไม่ตัดสิน ตัดสินต่อเรื่องราวที่ฟังแต่เราจะเอามากลั่นกรองจากการที่เราฟัง ใช่ไหมจ๊ะหากมีการส่งสืบ มีการที่จะต้องส่งสืบต่อเรื่องราวที่ฟังเราก็จะกลั่นกรองเรื่องนั้นให้มันเป็นเรื่องราวที่ส่งสืบออกไปแล้วมันเป็นเรื่องที่สมานฉันท์ใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าชนกัลยามันเลยจุดจุดนี้แล้วไงเลยจุดที่จะเอาไปแบบ พูดต่อให้เป็นการเบียดเบียนทำลายล้างผลาญละมันก็จะถึงแม้สิ่งที่เราฟังเป็นการเบียดเบียนทำลายล้างผลาญเราก็จะมากรอง เราจะเป็นตัวกรองอย่างดีเหมือนฟองน้ำเหมือนมนุษย์เอ็มพาธใช่ไหมชนกัลยาจะเป็นเหมือนมนุษย์เอ็มพาธเพื่อกรองสิ่งที่ฟังมาแล้วไปกลั่นให้มันบริสุทธิ์ส่งสืบออกไปก็ให้ดับรอบลงที่เราแล้วก็ส่งสืบไปแบบไม่ให้มีเรื่องมีราวให้มันสมานฉันท์ได้อันนี้คือการฟังของชนกัลยาและนอกเหนือสิ่งใดใช่ไหมชนกัลยาก็จะชอบฟัง ฟังเสียงธรรม ฟังอะไรที่ ชุบชูจิตวิญญาณของเขาให้มันสั่นสะเทือนความสิทธิสูงออกไป ฟังอะไรที่ก่อเกิดให้จิตของเรามีเมตตาปราณีมีความรัก แล้วก็สั่นสะเทือนคลื่นความถี่ออกไปชนกัลยายุคทองเขาก็จะฟังกันแบบนี้ฟังคลื่นความถี่สูงใช่ไหมจ๊ะ ต่อไปก็ ข้อสามเนาะพิจารณาดูสีหน้าตนให้เป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใส เออเนี่ยสำคัญเลยนะ ถึงไม่ได้อยู่กันต่อหน้าใช่ไหมจ๊ะ แม้กระทั่งการประชุมกลุ่มเหมือนพวกเราทำน่ะ น้ำเสียงลักษณะเนาะก็จะบอกว่าอารมณ์ดีไหมยิ้มแย้มแจ่มใสไหมใช่หรือไม่ว่าเราก็ไม่อยากจะอยู่กับคนที่หน้าบูดใช่ไหมถ้าอยู่กันในในครอบครัวเนาะจะเห็นชัดเนาะเออพ่อก็หน้าบูดแม่ก็หน้าบูดลูกก็หน้าบูดนะตื่นขึ้นมาหน้ามูทู่แล้วมันยังไงอยู่นะมันก็จะยังไงอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วจะเริ่มยังไงล่ะให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวพุทธะที่แบบเออมองหน้าก็รู้แล้วว่าเออจิตใสใจเบิกบานผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ก็กลับมาที่ตัวเองใช่ไหมจ๊ะพิจารณาดูหน้าตนสิเนี่ยหันไปทางสามี <laughs> ที่รักทานข้าวหรือยังใช่ไหมเออมันก็จะดูดีใช่ไหมคะพี่นางใครมีนะสำหรับใครมีนะเออพี่นาพี่นางทุกท่านแหละนะ ต้องเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกว่าอืมได้พลังงานบวกๆได้พลังงานที่ดีใช่ไหมจ๊ะแล้ว เอาจริงๆเราก็อยากจะอยู่ใกล้คนที่แบบจิตใจร่าเริงนะสังเกตเถอะ ใครเราเดินไปที่ไหนแล้วมีคนรู้จักเขาเห็นหน้าเราเขายิ้มแย้มให้เราให้ความเป็นมิตรเนาะการยิ้มเนี่ยมันมันบ่งบอกถึงการให้ความเป็นมิตรมาก่อนเนาะยิ่งยิ้มออกจากจิตใจภายในอ่ะมันก็จะรับรู้ได้เราก็รู้สึกยินดีเนาะ เขาต้อนรับเรา เขามีมิตรไมตรีกับเราเนี่ยตรงนี้ก็ต้องพิจารณาให้เป็นผู้ที่มีหน้าตาแช่มชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอเนาะอันนี้ใครไม่ค่อยยิ้มเลยต้องไปดูตัวเอง <laughs> อันนี้เป็นบทพิจารณาตัวเองอะค่ะอ่าข้อสี่พิจารณา ให้เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ ในคุณธรรมของพระศาสดา เป็นคัมภีร์ไหมคัมภีร์อี้จิงถ้าจำไม่ผิด ก็จะมีคุณธรรมข้อหนึ่งที่ไม่มีคู่แล้วก็ไม่มีสิ่งใดคัดค้านได้เลยคือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ก็คือไปที่ไหนเนี่ยความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็มักจะได้รับการตอบรับ ที่เอื้อเอ็นดูเอื้อกรุณาใช่ไหมคะเป็นผู้มีวาจาอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้มีกริยาอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้รู้จักวางตัวต่อผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้รู้จักไว้ตัวเอง ในมุมที่น่ารักเนาะเพื่ออะไรเพื่อประสาน เพื่อประสานต่อทุกผู้ทุกคนทุกเรื่องทุกราวให้มันราบรื่นอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยคือความราบรื่น ในเมืองบุญเมตตาก็ได้นำหลักความอ่อนน้อมถ่อมตนลงมาให้เพื่อที่จะให้ขับเคลื่อนผู้คนระหว่างผู้คนเนี่ยให้มันราบรื่นแล้วก็ผาสุกได้นะคะก็พิจารณาตรงนี้ การอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยส่วนมากเราก็จะใช้ ใช้เวลาเราเข้าหาผู้คนใช่ไหมจ๊ะ เวลาเราเข้าหาพ่อแม่เข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาเพื่อนแม้กระทั่งเพื่อนกับเพื่อนนะ ถ้าถ้าเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ที่ได้รับความรักซึ่งซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่การฝืนจริตแต่มันเกิดจากจิตข้างในเนาะเราเราคือจิตวิญญาณเขาคือจิตวิญญาณแล้วจิตวิญญาณกับจิตวิญญาณก็คือหนึ่งใช่ไหมคะคือหนึ่งคือหนึ่งเดียวกันทั้งหมด จิตวิญญาณก็จะรับรู้สภาวะผ่านจิตวิญญาณตรงนี้แหละคือการเชื่อมต่อ ได้อย่างราบรื่นก็คือเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ แล้วก็พิจารณาเป็นผู้มีวาจาชอบ เอ่อวาจา สำคัญมากเลยเนาะเพราะว่าทุกวันก็ต้องพูดใช่ไหมคะ เราจะพูดอะไรล่ะที่จะก่อเกิดประโยชน์ให้แก่ตัวเอง ก่อเกิดประโยชน์แก่ ผู้คนสังคมรอบข้างแม้กระทั่งการพูดกันในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะในชีวิตประจำวันนี่แหละต่อเพื่อนนะ เรามีสัตยวาจาไหม ต่อผู้ที่อยู่สูงกว่าเราบิดามารดาเราเป็นผู้มีวาจาชอบเหมือนลูกเคารพพ่อแม่ด้วยวาจาไหม ต่อลูกหลานเรามีวาจาเอื้อเอ็นดูต่อเขาไหม สังเกตเถอะลองพูดกับลูกเพราะๆเนาะ เวลาใช้อะไรนี่ได้ไวไว <laughs> ได้ไวนะเวลาพูดกับลูกเพราะๆเนี่ยขอกาแฟแม่แก้วหนึ่งนะคะเมตตาแม่หน่อยเออแป๊บเดียวก็มาวางตรงหน้าแล้ว เออช่วยเมตตากวาดบ้านให้แม่หน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเราเราจะเป็น รู้ว่าเราจะต้องพูดแบบไหน กับ คนรอบข้างเราหรือว่า ต่อการปฏิสัมพันธ์ตามสถานะของผู้มาปฏิสัมพันธ์ค่ะก็ก็ต้องพิจารณาตรงนี้เป็นผู้มีวาจาชอบ ก็เรียกว่าวาจาชอบก็อยู่ในมรรคแปดด้วยนะตรงนี้นะคะแล้วก็หกพิจารณาให้รู้จักเคารพงาน เออ ตรงนี้ก็สำคัญมันเกี่ยวกับสัมมาอาชีพของเราการเลี้ยงชีพใช่ไหมคะ มีอะไรก็ที่ทำอยู่เราก็รักในสิ่งที่เราทำนั่นแหละเคารพเขามองเห็นคนที่ไม่มีงานนะหนูเคยอยู่ในช่วงที่ไม่มีงานนะ แล้วก็แต่ก็โชคดีที่แบบว่าเออเบื้องเบื้องบนขับเคลื่อนให้ราบรื่นเวลาจะ เจอวิกฤตเนี่ยเบื้องบนก็จะเมตตาขับเคลื่อนให้ราบรื่นก็จะมีผู้มาชุบชูเสมอ แต่ก็เคยที่อยู่ในการที่ไม่มีงานทำ แล้วเราเห็นคนที่มีงานทำเราก็จะรู้สึกว่าเออเธอช่างโชคดีเหลือเกินที่มีงานทำอยู่เนาะยังมีรายได้เข้ามาให้จุนเจือครอบครัวอยู่นะเราก็จะรักงาน รักงานของเราที่เราทำอะค่ะ แต่ทุกวันนี้เนาะมีงานอะไรถึงจะถึงจะไม่ใช่งานประจำเราก็จะรู้สึกขอบคุณงานของเราขอบคุณที่เราเรามีกาแฟขายนะขอบคุณที่มีอุปกรณ์ ที่บ้านที่ขายอุปกรณ์กรีนเฮาส์ใช่ไหมก็ขอบคุณเขาขอบคุณต้นไม้ทุกต้นที่มีผู้มาอุปการะเราเราก็จะขอบคุณงานของเรา ขอบคุณที่ให้ฉันได้ทำงานสะดวกสบายไม่ต้องอยู่ใต้บังคับบัญชาของใครเป็นเจ้านายตัวเองอย่างเงี้ยหรือถ้าใครอยู่ในส่วนของ ทำกิจการเนาะเหมือนพี่นาอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากเลยที่ได้เกื้อกูลลูกน้องเนาะให้เขาได้มีเงินไปอะไรไปเกื้อกูลครอบครัวเขาเราอยู่ในจุดของผู้ที่ส่งเสริมให้ได้อย่างเงี้ยก็เพราะอะไรเพราะงานของเราเพราะมีงานมันถึงมีการการขยับขยายการกระจายใช่ไหมคะมีเงินเปลี่ยนเป็นการกระจายไปสู่ความราบรื่นของทุกสิ่งทุกอย่างมีการ ซื้อเปลี่ยนแลกขายเพราะอะไรเพราะเรามีงานใช่ไหมจ๊ะเราจึงต้องขอบคุณเขาเคารพงานที่เราทำ อันนี้ก็เกี่ยวกับธรรมในภาคของมนุษย์นี่แหละมนุษย์ชนกัลยานะข้อเจ็ด พิจารณาให้เป็นผู้หมั่นไต่ถาม เป็นผู้หมั่นไต่ถามนะคะก็คือเรานะคะ รู้แล้วล่ะว่าเราคือพระเจ้ารู้แล้วล่ะว่าเราคือ God แต่พอมารู้แล้วด้วยเรื่องราวมากมายในโลกอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะรู้ทุกเรื่องเนาะแต่มีบางเหตุปัจจัยที่เราต้องการที่จะรู้ที่เราต้องการจะแจ่มแจ้งนะคะพอเรามีโอกาสเจอผู้ที่เขารู้เราก็จะกล้าที่จะไต่ถาม เพื่อให้มันกระจ่างในดวงจิตดวงญาณของเราจะได้ไม่ต้องคาข้องในภาคของจิตวิญญาณและก็ดำรงได้อย่างราบรื่นในภาคของกายหยาบที่ขับเคลื่อนไปในสังคมมนุษย์โลกเนี่ยนะคะอันนี้ก็เลยต้อง ให้ถามนะไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้เลยเนาะก็จะมีผู้มีบุญสัมพันธ์ของเรานั่นแหละมาให้ความกระจ่างกับเราเนาะพิจารณาให้เป็นผู้หมั่นไต่ถามในสิ่งที่เรายังไม่รู้นะคะ แปด อันนี้สำคัญเลยเกิดโทสะให้ระงับไว้พิจารณาถึงโทษที่จะตามมาในภายหลังใช่ไหมจ๊ะ เออเรา เราทุกคนก็มีเนาะเพราะว่าเขาเป็นสิ่งที่ให้เราใช้ใช่ไหมจ๊ะโลภโกรธหลงอุปกิเลสทั้งสิบหกประการเออก็เป็นธรรม ที่เบื้องบนให้เราลงมาเรียนรู้เนาะมันเป็นธรรมคู่ใช่ไหมเพราะจิตเพราะจิตของเราเขาไม่ใช่สิ่งใดอยู่แล้วใช่ไหมจะเรียกว่าจิตก็ยังผิดไปเลยเนาะธาตุพระเจ้าไม่ใช่สิ่งใดทั้งดำขาวทั้งกุศลและอกุศล แต่เมื่อเรามาเกิดอยู่ในโลกเรามาเกิดเพื่อเรียนรู้สิ่งนี้แล้วโทสะเนี่ย ส่วนมากถ้าเราไม่ระงับมันจะให้ผลร้ายแล้วมันก็เขาเรียกว่า ข้องเครือกันไปยืดยาวจนกลายเป็นผลร้ายตามมาให้ต้องแก้ต้องถอนวุ่นวายกัน เออ เมื่อเมื่อมีโทสะก็ให้ระงับ ระงับที่อะไรกริสติของเราจิตพระเจ้าของเรา รู้ว่ามีใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นของธรรมชาติทุกคนมีทุกคนทั่วโลกมีสรรพสิ่งสรรพสัตว์ก็มีความโกรธใช่ไหมจ๊ะรู้ก็ให้ระงับ สิ่งนี้เป็นของธรรมชาติให้รู้ทันว่าเป็นของธรรมชาติแก้โดยการกล่าว หายใจลึกๆเข้าสักสามสี่พลืดเท่านั้นแหละเนาะเออเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กล่าวเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็กล่าวกล่าวจนสภาวะมันคลีนมันเคลียร์มันคลาย อ่ะแต่ถ้าเราไม่ระงับล่ะ เออกับคนคนนี้เออฟันเลย <laughs> เออประจันหน้าเลยอะไรอย่างนี้ก็จะเกิดเรื่องตามมาทีหลังอ่าก็ไม่หยุดไม่หย่อนแหละทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าพันเครือกันไปเรื่อย นี่แหละผลของการ ไม่ระงับโทสะเนาะส่วนมากก็จะเป็นโทษที่จะตามมาในภายหลังให้เราต้องไปแก้ไปอะไรกันมากมายแล้วก็เสียเวลาชีวิต นี่ก็คือข้อแปด หากเกิดโทสะก็ให้ระงับไว้พิจารณาถึงโทษที่จะตามมา ให้คิดให้ดีนะให้กล่าวให้เป็นความหมายของเบื้องบน ค่ะข้อเก้า ให้ระวังความพอใจ ปากกับใจต้องตรงกัน ระวังความพอใจ ธรรมดาแล้วเราเราจะพอใจโดยไม่ระวังใช่ไหมคะ พอใจโดยไม่ระวัง แต่มันก็มีนะที่บางอย่างที่เราพอใจ มันเป็นสิ่งที่ต้องระวังก็คือพิจารณาความพอใจสิ่งความพอใจนี้ไม่ว่าจะพอใจต่อผู้คนสิ่งของของที่ได้รับ หรือสิ่งที่เราไปแตะไปจับเราก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งนั้นน่ะมันมีจุดที่ให้โทษกับเราไหม มีมีจุดที่จะเอ่อเป็นภัยต่อตนเป็นภัยกับเพื่อนพ้องทีหลังไหมไอ้ความพอใจตรงนี้ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะใช้ในส่วนของ คนที่เขาเป็นผู้นำหรือองค์กรเนาะตรงนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้แม้กระทั่งกับเราเลยเออ ความพอใจของเราพอใจต่อสิ่งที่ ที่ไม่ถูกไม่ควรไหมพอใจต่อสิ่งที่ถูกที่ควรไหมเออรับสิ่งนี้ได้รับมาแล้วเป็นคุณต่อเราแต่รู้สึกว่าเป็นการเบียดบังคนอื่นเขาไหม สิ่งนี้ได้รับแล้วเป็นคุณต่อเราเราพอใจ แต่คนที่ที่ได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เราได้เนี่ย เขาเดือดร้อนไหม ถ้าเขาเดือดร้อนสิ่งนี้ก็ไม่สมควรที่จะพอใจก็ต้องจัดการให้มันเป็นสิ่งที่ สามารถยั้งอยู่ได้โดยที่ไม่เบียดเบียนหรือกระทบต่อผู้ผู้อื่นด้วยไม่ใช่สักแต่จะเอาแต่ความพอใจของเราแล้วไปเบียดเบียนเพื่อนพ้องเบียดเบียนสิ่งอื่นเนาะอันนี้เราเราก็ต้องระวังพิจารณาในทุกสิ่งที่รับเข้าพิจารณาในทุกอย่างที่ส่งออกไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทาง ทางใจก็เหมือนกันเพราะทุกอย่างที่เราส่งส่งออกคือการสั่นสะเทือนทั้งหมดแล้วก็จะกลับมาหาเจ้าของเจอเสมอเออเราจะสั่นสั่นสะเทือนอะไรสั่นสะเทือนแต่ความซื่อตรงความที่เป็นสัตยธรรมนะปากกับใจต้องตรงกันคือสัตยธรรมนั่นเองในตัวเราสิ่งที่สะท้อนกลับมาก็คือสิ่งที่เรา สะท้อนออกไปส่งออกไปเพราะฉะนั้นเราจะส่งออกสิ่งไหนในโลกใบนี้นั่นแหละคือผลลัพธ์ของเราใช่ไหมคะเออ ส่งออกแต่สิ่งที่งดงามส่งออกแต่ สิ่งที่ เป็นความรักความเมตตาสั่นสะเทือนแต่ความสวยงามงดงามออกไปทำไมถึงพูดแต่เชิงบวกเพราะยุคยุคนี้นะคะยุคนี้ตั้งแต่เรารับรู้ว่าเราคือพระเจ้าคือยุคแห่งการสั่นสะเทือนสูงหรือยุคแห่งเมสิอาซึ่งไม่มีพลังงานความถี่ต่ำหรือพลังงานลบเลยในยุคทอง ก็จะมีแต่ชนกัลยาชนที่เป็นคนใจสูงนะไม่ใช่เราถีบดำกำขาวเรารับรู้ถึงสิ่งนั้นแล้วเราก็โอบกอดอุปกิเลสด้วยความรัก โอบกอดทำฝ่ายดำด้วยความรักเราผ่านกันจากจุดนั้นมาแล้วมาถึงจุดตรงที่ I am คือเราเป็น เราเป็นธาตุดั้งเดิมแล้วทุกสรรพสิ่งนี้ ก็คือสิ่งที่เราต้องรักสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราสร้างทั้งนั้น อ่า แต่พอเราตอนนี้เราเป็นพระเจ้า ในขันธ์ห้าใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เราก็เลยต้องมีหลัก มีหลักที่จะเชื่อมต่อถึงกันและกัน ด้วยความที่ชนกัลยาเขาทำกัน ก็คือธรรมคู่โลกนี่แหละ พิจารณ์เก้าศีลห้าคุณธรรมห้าธาตุทั้งห้าให้มันงามพร้อมเพรียงเป็นโลกที่มีการสั่นสะเทือนสูงเป็นชนที่มีการสั่นสะเทือนสูงเป็นชนที่มีใจเมตตามีความรักสูงพร้อมเพรียงกันไปทั้งหมดทั้งมวลถึงจะเรียกว่าโลกแห่งเมสิอาศรีอริยเมตไตรอย่างแท้จริงเนาะก็ขอจบในบทพิจารณ์เก้าอย่างนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ๆเมตตารับฟังค่ะขอบพระคุณค่ะ
มหาเรือธรรม ท่าข้างกลางแสงสว่างคืนยานสู่ฟ้าแดนเดิมกระแสแห่งรักล้อมรวมส่งเสริมมหาธรรมจริงเพิ่มแจ้งจิตวิญญาณ รู้แจ้งแทงตลอดสายปัญญาญาณสว่างสวัย พาตัวใจคืนบ้านเดิมที่จากมาโอบกอดรักแท้รับองค์ปัญญา อัน